ลมหอบใหญ่แห่งไทยลีกคืนวันสุดเดือดพัดกระหน่ำสนามทันเดอร์โดม จนแฟนบอลทั้งสองฝั่ง ต้องกุมหัวใจแน่น เมื่อบีจี ปทุมยูไนเต็ดภายใต้กุนซือชาวซามูไรมาซาทาดะ อิชิอิบุกมาเยือนเมืองทองยูไนเต็ด พร้อมความกดดันมหาศาลจากสถิติอาถรรพ์ที่ฝังรากยาวนานถึง 17 ปีเต็มบนผืนหญ้าแห่งนี้บีจีไม่เคยบุกมาคว้าชัยออกไปได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวกระทั่งค่ำคืนนี้ที่ทุกอย่างถูกพลิกทลายและกลายเป็นรอยจารึกใหม่ ประวัติศาสตร์ไทยลีกแบบขนลุกทั่วประเทศอีกครั้งเมื่ออิชิอิบอล ระเบิดพลังเต็มสูบบุกถล่มเมืองทองด้วย เกมเพรสซิ่งเร็วเฉียบคมจังหวะสวนกลับพิฆาตและวินัยเกมรับแบบซามูไร ที่ยืนหยัดไม่ย่อท้อแม้ถูกกดดันหนักแค่ไหนก็ตาม ก่อนเกมเริ่มขึ้นเสียงซุบซิบทั่วโซเชียลเต็มไปด้วยคำถามว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ล้างอาถรรพ์หรือฝันร้ายซ้ำรอย อีกหนึ่งบทตามประวัติศาสตร์ 17 ปีที่ผ่านมานี้บีจียกพลมาเยือนหลายครั้งแล้ว แต่สุดท้ายต้องกลับออกไปแบบอกหักเจ็บแสบบางนัดพลาดง่ายๆบางนัดถูกยิงท้ายเกมบางนัดโดนใบแดงเปลี่ยนเกมแต่ไม่มีครั้งไหนที่พวกเขาสามารถยิ้มออกจากสนามแห่งนี้ได้เลยแต่การมาถึงของอิชิอิเปลี่ยนทุกอย่างกุนซือที่เคยพาคาชิมะแอนเลอร์ครองเจลีกมีระบบคิดแบบญี่ปุ่นที่ละเอียดทุกมิลลิเมตรบวกความดุดันสไตล์ไทยเวที่เขาเรียน รู้จากการคุมทีมในไทยลีกหลายปีจนแกร่งขึ้นทุกด้าน ขณะที่ฝั่งเจ้าบ้านเมืองทองเองก็อยู่ในช่วงกำลังสร้างทีมใหม่ภายใต้ปรัชญาโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูลผู้ผลักดันฟุตบอลไทยเวให้เป็นลายเซ็นตัวเองไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่ดุดันวิ่งไม่มีหมดความกล้าบุกกว่าที่เคยเสียงลือเสียงเล่าอ้างจึงยิ่งทวีขึ้นว่านี่อาจเป็นคืนของโค้ชวังที่จะหยุดความร้อนแรงของบีจีและทำให้ไทยเวสั่นสะเทือนไปทั่วเจแปนด้วยการเอาชนะกุนซือระดับอิชิอิแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นบนสนามทำเอาแฟนเจ้าถิ่น ต้องอึ้งจนพูดไม่ออกบีจีของอิชิอิเล่นด้วยความเฉียบคมอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนโครงสร้าง ทีมที่เน้นความแกร่งแดนกลางและสปีดการขึ้นเกมริมเส้นทำลายหลายกองหลังเมืองทองแตกกระจุยหลายครั้งตั้งแต่นาทีแรก ความเร็วของแนวรุกบีจีทำให้เมืองทองต้องถอยลงไปรับต่ำกว่าปกติจนเสียสมดุลในแดนกลางขณะเดียวกันฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งของเจ้าบ้านต้องรับมือกับการโอเวอร์แลปแบบสายฟ้าฟาดที่กุนซือญี่ปุ่นออกแบบมาเพื่อเจาะจุดอ่อนเมืองทองโดยเฉพาะการขยับหาพื้นที่ของกองหน้าแบบสเต็ปญี่ปุ่นผสมไทยเวทำให้แนวรับเมืองทองอ่านเกมไม่ทันหลายครั้งแต่จุดที่ทำให้แฟนบอลลุกฮือเกิดขึ้นในจังหวะสวนกลับช่วงกลางครึ่งแรกเมื่อบีจีใช้เวลาเพียง 7 วินาที จากการแย่งบอลแดนกลางจนถึงการจบสกอร์คมกริบกลายเป็นประตูแรกที่นำไปสู่ความได้เปรียบเชิงจิตวิทยา ทั้งสนามพลิกเกมกลายเป็นแมตช์ที่อิชิอิคุมทุกจังหวะสั่งการทุกเม็ดบอลแบบญี่ปุ่นจัดหนักที่ผสมความดุดันของไทยเวชนิดที่ฝ่ายเจแปนต้องหันมามองด้วยความประหลาดใจในวิวัฒนาการฟุตบอลไทย พอได้ประตูนำแนวทางการเล่นของบีจียิ่งนิ่งขึ้นลักษณะการยืนตำแหน่งชัดเจนเป็นบล็อกสามเหลี่ยมที่หมุนเวียนต่อบอลไหลลื่นเหมือนระบบที่ฝึกซ้อมมาเป็นร้อยครั้งเกมรุกด้านข้างไหลลื่นแบบซ้ายขวาสลับสวนสับจนเจ้าถิ่น ต้องถอยร่นตลอดครึ่งหลังเริ่มขึ้นไม่ถึง10นาทีบีจีก็บวกประตู2จากจังหวะต่อบอลเร็วเพียง5คนก่อนหลุดเข้าไปแปงง่ายๆแบบแสดงให้เห็นว่าระบบอิชิอิเริ่มสมบูรณ์เต็มรูปแบบแล้วความขนลุกเพิ่มขึ้นเมื่อกล้องจับไปที่กองเชียร์บีจีที่กระโดดดีใจสุดเสียงเหมือนระเบิดอารมณ์ที่ถูกกดไว้มาเนิ่นนาน17ปีและคืนนี้คือ เอาวันที่พวกเขารอคอย เมืองทองพยายามปรับเกมแก้หมากด้วยการดันกองกลางเพิ่มความดุดันส่งปีกความเร็วลงสนามเพื่อเจาะแบ็กบีจีแต่ด้วยเกมรับแบบญี่ปุ่น ที่ละเอียดรอบคอบไม่เปิดช่องง่ายๆ และวินัยของผู้เล่นบีจีที่ช่วยกันปิดพื้นที่ทุกจังหวะทุกครั้งที่เมืองทองพยายามยิงบีจีก็บล็อกได้แทบหมดทำให้โค้ชวังถึงกับยกมือขยี้หัวตัวเองหลายครั้งเพราะอ่านเกมอิชิอิไม่ออกในบางจังหวะ ช่วงท้ายเกมจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่การตัดสินใจของอิชิอิที่เปลี่ยนกองกลางตัวรับลงไปเพิ่มเพื่อปิดเกมเรียบร้อยหยุดความหวังเมืองทองแบบสิ้นเชิงก่อนบีจีจะตอกฝาโลงด้วยประตูที่ 3 จากจังหวะสวนกลับที่เหมือนตำราเรียนฟุตบอลญี่ปุ่นผสมไทยเวอย่างลงตัวเสียงเฮของแฟนบีจีดังเทียบเท่าฉลองแชมป์เล็กๆเพราะมันไม่ใช่แค่3คะแนนแต่มันคือการ ล้างอาถรรพ์ 17 ปีแบบสุดขนลุกที่ทำให้ทุกคนยืนปรบมือให้กุนซือซามูไรที่เปลี่ยนทีมนี้อย่างสิ้นเชิง หลังจบเกมเสียงชื่นชมอิชิอิดังกระหึ่มไทยลีกหลายเพจญี่ปุ่น ถึงกับสะเทือนเพราะสไตล์ฟุตบอลที่เขานำมาใช้ในบีจีเป็นสิ่งที่วงการลูกหนังเจแปนให้การยอมรับอยู่แล้วแต่เมื่อมันถูกผสมด้วยไฟของลูกหนังไทยเวความดุดันแบบไทยแท้การเล่นเร็วและใจสู้แบบไม่ยอมปล่อยบอลหลุดง่ายๆมันยิ่งทำให้ระบบของอิชิอิเกิดความสมบูรณ์แบบขึ้นอีกระดับจนสื่อเจแปนหลายแห่งต้องกล่าวถึงว่านี่คือกุนซือที่ยกระดับฟุตบอลไทยให้ก้าวขึ้นมาเสมอกับมาตรฐานเอเชียจริงๆ บีจีคว้าชัยแบบยิ่งใหญ่ขณะที่เมืองทองต้องกลับไปทบทวนว่าช่องโหว่ถูกเปิดเผยตรงไหนบ้างคืนนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะแต่มันคือวันที่คำสาปถูกทำลายวันแห่งการประกาศว่าอิชิอิและบีจีพร้อมกลับมาในเส้นทางลุ้นแชมป์อย่างจริงจังและเป็นคืนที่ทำให้แฟนบอลพูดพร้อมกันว่าขนลุกทั้งประเทศไทยเวสเทือนเจแปน